ณที่นี้ แม้กาลเวลาจะผันผ่านเนิ่นนานสักเพียงใด กลิ่นธูปควันเทียนยังคงอบอวลทั่วบริเวณลานกว้างมิร้างเลือนหาย ผสานกรุ่นอบอวลด้วยกลิ่นหอมชื่นใจของกุหลาบสีชมพู ดอกไม้อันเป็นที่โปรดปรานแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งบรมราชจักรีวงศ์ วาระนี้ เหล่าข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัยรัก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันไพศาล ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าบนผืนแผ่นดินไทย ให้ต่างจดจำเล่าขานถึงสมเด็จพระปิยมหาราช พระราชาผู้ยิ่งใหญ่อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชน
ปวงราชทั่วถิ่นแคว้นไทย มอบดวงใจ ถวายทุกเวลา แด่องค์ร่มฉัตรราชา ทรงเมตตา ต่อชาวประชาทุกนาม ดังร่มโพร่มไทร กลางก้านใบกิ่งงามปกคลุมทั่วทินเขตคาม ทุกยอมแดนสยามร่มเย็นสุขสัน หลายสิ่งอาจแปรผันไป สิ่งใดๆไม่คงชั่วนิรันดร์ แต่ความภักดีไทยนั้น มอบทรงทัน ไม่มีวันเปลี่ยนผันไป ทรงเมตตาห่วงใย ไทยทุกยามเรื่อยมา ดังบุญเกื้อกูลไพร่ฟ้า ได้กำเนิดเกิดมาใต้ร่มฉัตรไทย ปวงราชทั่วถิ่นแคว้นไทย มอบดวงใจ ถวายทุกเวลา แด่องค์ร่มฉัตรราชา ทรงเมตตา ต่อชาวประชาทุกนาม ดังร่มโพร่มใส กลางก้านใบ กิ่งงามปกคลุมทั่วทินเขตคาม ทุกยอมแดนสยามร่มเย็นสุขสันต์ หลายสิ่งอาจแปรผันไป สิ่งใดๆไม่คงช ชั่วนิรันดร์ แต่ความภักดีไทยนั้น มอบทรงทัน ไม่มีวันเปลี่ยนผันไป ทรงเมตตาห่วงใย ไทยทุกยามเรื่อยมา ดังบุญเกื้อกูลไพร่ฟ้า ได้กำเนิดเกิดมาใต้ร่มฉัตรไทย หลายสิ่งอาจแปรผันไป สิ่งใดๆไม่คงชั่วนิรันดร์ แต่ความภักดีไทยนั้น มอบทรงทัน ไม่มีวันเปลี่ยนผันไป ทรงเมตตาห่วงใย ไทยทุกยามเรื่อยมา ดังบุญเกื้อกูลไพร่ฟ้า ได้กำเนิดเกิดมาใต้ร่มฉัตรไทย
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ พวกเขาโชคร้ายที่ไม่ได้เกิดมาเป็นไทย ต้องตรากตรำทำงานเยี่ยงวัวเยี่ยงควาย แต่ชีวิต เมื่อมีร้ายก็ต้องมีดี พระพุทธเจ้าหลวงทรงตั้งพระทัยอยากให้คนทุกคนที่เกิดมามีสิทธิ์เท่าเทียมกัน จึงทรงใช้เวลาถึงสามสิบเอ็ดปีกว่าที่ทาสคนสุดท้ายจะถูกปลดโซ่ตรวนออก พระองค์ท่านทรงทราบว่าการจะเปลี่ยนแปลงใดๆใช่ว่าจะทำได้เพียงชั่วข้ามคืน หากฝืนทำไปอาจเกิดการต่อต้านและสงครามในแผ่นดิน สามสิบเอ็ด ปีที่พระองค์ท่านทรงอดทนรอคอยทำให้ไม่มีการสูญเสียเลือดแม้สักหยดบนแผ่นดินสยาม
เรียงถ้อยร้อยอักษร ประนมกรประจงจิน แทบบาทพระภูมินทร์น้อมบดินทร์ขจรขจาย ปก